กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆผลิตตามหลักขวงจุย้ยทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบมีสัญ,ญลักษณ์แอมโมไนยียสัญ,ญลักษณ์แห่งความร่ำรวยหัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยมซิปเงินเกรดที่ดีที่สุดเมื่อเปิดออกมาคุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่องพร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน2ช่องการใส่ธนบัตรคุณสามารถใส่แบงค์พัน,แบบพ,นแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลางไว้ใส่ย,ยันสหัสตธาตุและเงินขวัญถุงช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษสามารถใส่บัตรได้หลายใบยพร้อมกันอาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพพวงจุ้ยประจำตัวคุณโดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิิทุพยากรผู้ชี่ยชาญในศาสตร์ทุพยากร ศาสรภาพเขียนที่หายไปของนอสตาโมสศาสตร์ฮงจุยและาศาสตร์ถึงตัวเลขจะมาพูดถึงรหัสเลขรหัสรวยให้กับชาว12นักษัตร์ในงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2567ไปรับชมกันได้เลยค่ะ โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณแหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทําจากเงินแท้ชุบทองคําขาวประดับด้วยเคียร์คอร์ฝังอยู่ด้านในเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคลมาพร้อมกับถ้วยดินและคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วสนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณนะตอนนี้